โอ้โหไอ้โถๆครับ มาเด้อครับพี่น้องครับแกงเห็ดขมแกงเห็ดขมครับพี่น้องใส่ไข่มดแดงครับแกงเห็ดขมใส่ไข่มดแดง อืมอืม ขมลำติดท้ายครับครับพี่น้องเอ้ย อืม มาครับพี่น้องครับแกงเห็ดขมใส่ไข่มดแดงครับลงไปบูมโอ้โหไอ้โถๆครับ พี่น้องนี่แกงเห็ดขมแกงเห็ดขมครับ สวัสดีครับมิสเตอร์แดนแฟนที่กันฮอดสู้คุณสุคนครับมาเด้อครับพี่น้องครับแกงเห็ดขมแกงเห็ดขมครับพี่น้องใส่ไข่มดแดงครับแกงเห็ดขมใส่ไข่มดแดง ประกันเก็บจุกู้สาละพี่น้องโอ้หมานครับเลยสองบกเงี้ยครับพี่น้อง กู้สาบ่าวถนอมหน่อย ปากแปรครับ มามาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับ โอ้ยผมตำอื่นเนาะบินครับบินใส่น้ำห่อนเนาะ เอ้ยเบิ่งในไข่มดแดงไหมฝีมือแม่สินครับพี่น้อง เป็นแง่มา ขันยานางใส่สีขุ่นๆบู๊ เขาเบียร์ไม่ต้องใส่ครับ เพราะมันเหนียวอยู่แล้วครับ มาครับแซ่บๆกันครับ ห่อนนะพี่น้อง อืม อืม ห่อนยี่พี่น้องเอ้ย โอ้ เสียบเสียบเสียบพี่น้องเสียบ แก่แล้วหันเนาะ อืม ขมลำติดท้ายครับคักพี่น้องเอ้ย มือรวยๆครับ อืม ใส่ถาดเลยซะแล้ว ห่อนตื้มกัน อืม ผักขาครับ อืม นัวใส่กันครับ โอ้ ถือมดแดงไปนำไม่เปลี่ยนกับสมเสียมอย สูตรนี้สูตรว่างซ้อนบ่ได้ครับ อื้อหือ สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ ชุ่มคอ ติดขมหน่อยๆครับ อืม โอ้จัง ปะโถ มองขามนะพี่น้องเลยว่าเห็ดขมเห็ดขม ต้มบอกแซ่บอย่างนี้ อื้อหือ อื้อหือ อืม โอ้ หวานพี่น้องเลย หวานทั้งแซ่บ ฝนกำลังสิเริ่มงดพี่น้องเลย ก็ได้หว่านข้าวหว่านน้ำ อืม ยอดผักขาครับงามๆ อื้อหือ อืม ครับพี่น้องเอ้ย ยำถือดอกเห็ดไหลลืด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  คุ้มดอกเห็ดแลนอ้อมถาดด้วยพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก โอ้ สมสาสมลือดีพี่น้องเห็ดขมมานะ แกงเราไม่ขมเลยพี่น้องแซ่บแซ่บยำถึงคานี่ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดเลยพี่น้องเอาจากนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อครับพี่น้องครับกินข้าวยำเพื่อนเวียนยำมาแรกครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ครับไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่ครับพี่น้องโชคดีความสุขครับสวัสดีครับจิ๊กฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ